สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายลูกหลานเพื่อนฝูงทุกๆคนนะคะ สาวชัยภูมิลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลมมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้มาแบบแปลกใหม่นิดนึงนะคะ สิพาไปปีนยอดเขาหิมาลัยนะคะ ยอดเขาเอเวอเรสต์นะคะ เอิ่นถือเวลา <laughs> นะคะ เพื่อสิไปตักหิมะนะคะ มาเฮ็ด น้ำแข็งใสกันจ้ะ ใส่ลูกจากใส่ใส่น้ำให้ลูกบอยนะคะนะคะไปไปกันค่ะ หลังบ้านหญิงเลย มาค่ะทุกๆคน มาเบิ่งว่าเป็นจังไดนะคะ เป็นครั้งแรกของหญิงคือกันนะคะ เหตุผลที่กินอันนี้ตอนแรกก็มีไอเดียกันกินได้บ่น้อนู่นนี่นั่นพอดีพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นมาหาหญิงเพิ่นมาเที่ยวบ้านหญิงนะคะเพิ่นเลยบอกว่า หญิงเธอลองเฮ็ดอัน snow cone กินไปเธอลองเฮ็ดเบิ่งได้เธอรู้ว่ามันกินได้ได้เนี่ยซั่นว่า แล้วมันอยู่หลังบ้านเธอมันบ่มีอิหยังแบบว่าหลังบ้านนี่มันสูงนะคะบัดทีนี้ก็เธอลองกินเบิ่งนะมื้อนี้มันตกใบไม้หญิงก็เลยขากินเลยเนี่ย จะอยู่หรือจะตายหรือจะจะอยู่หรือจะรอดไหมคะ อือหือ รู้แล้วบัดนี้เนี่ย รู้แล้วค่ะ อืม แซ่บค่ะอีหลีจ้า อืม เป๊ะปัง เลิศเลอเลอค่ามากค่ะ อืมเดี๋ยวมื้อหน้าเอาขนมปังนะคะ ใส่ขนมปังพร้อมนะคะ ไม่ได้ยินมีแต่ลูกจากค่ะ อืม ตอนนี้มันไฟ กินน้ำกันตายน้ำกันทีละอ่ะ เธอจะกินคนเดียวไม่ได้นะ เธอต้องกินกับใจ
อืมแซ่บ
<laughs> บอกได้คำเดียวแซ่บ Right baby?
Ja.
<laughs> อืม อร่อยมากค่ะ แต่ถ้าไปอยู่หม้องอื่นเอ่อหญิงก็สิบ่กินนะคะนี่มันอยู่หลังบ้านนี่นะคะ พัดช้อนกับขาสั่นๆกึดๆแล่นขึ้นไปหิมะก็ถมแล้วล่ะค่ะ คือสิขึ้นไปเยี่ยวหม้องไอ้ข้างเทิงอั่นหม้องสูงๆบ่แล้วนะคะลูกชาย <laughs> อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม สุดๆ น้ำแข็งใสบ้านเราเลยเนี่ยค่ะ เป็นปุยนุ่นเลยค่ะแซ่บ อืม ม่วนดีจ้ะ ม่วนๆอยู่เมืองหิมะ แต่ว่าบ่ม่วนหม้องที่ว่า ไปใดมันลำบากน่ะค่ะ อ่าตลาดเอเชียนะคะห่างจากบ้านอีกสิบห้านาทีขับรถ สิบห้านาทีนี่ถ้าถนนถ้าหิมะตกแล้วก็ ถนนมันลื่นนะคะสิบห้านาทีนี่เป็นอย่างที่แบบว่าเสียว <coughs> เสียวไส้มากค่ะ อืมแซ่บสุดท้ายแล้วนะลูกจากบ่ดอก อืม เดี๋ยววันไหนใช้ขนมปังกรอบไหมจ๊ะ อืม อืม เบื่อจ้าลูกจาก เดี๋ยวมื้อหน้าหญิงหาอิหยังม่วนๆ มาให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่เราเบิ่งกันนะคะ จ้ะมื้อนี้หญิงไปก่อนนะคะ ไปเฮ็ดกับข้าวให้สามีก่อนค่ะ I love you guys love ทุกๆคนนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามี ถูกหวยรวยเบอร์นะคะเด้อรักทุกๆคนค่ะบ๊ายบายค่ะ อืม บาย